แต่ที่พรรคเพื่อไทยได้ยื่นเสนอหลายประเด็นซึ่งผมจะขมวดปมไปที่ประเด็นการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยท่านประธานครับก็เพราะว่าหลายคนบอกว่ายังไม่ทันนอนเลยนะครับอยากจะฝันและว่าคืนนี้ฉันจะฝันดีพรุ่งนี้ฉันจะฝันร้ายมันบังคับฝันไม่ได้ท่านประธานครับแต่ว่าสิ่งที่บังคับได้ในขณะนี้ก็คือว่าท่านสามารถที่จะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการตัดสินใจได้ผมถามครับว่าตั้งแต่เรามีการปฏิวัติรัฐประหารมาเนี่ยเราใช้รัฐธรรมนูญกันมาไม่รู้กี่ฉบับปี สี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่หลายท่านบอกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดเพราะว่าประชาชนเป็นผู้ร่างในสมัยนั้นพลเอกทั้งหลายแหล่นะครับที่อยู่ในระบอบการรัฐประหารมาท่านก็มีโอกาสเข้ามาเป็นผู้นำของประเทศผมไม่เอ่ยชื่อครับหลายท่านไม่มีปัญหาท่านประธานครับแต่ถ้าท่านมาตามคำลองคองธรรมแต่ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าทฤษฎีเชิงประจักษ์ในรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ เนี่ยครับเกิดปัญหามากมายและถูกวางกลไกให้ยากต่อการแก้ไขซึ่งเพื่อนสมาชิกก็ได้อภิปรายกันไปหลากหลายแล้วแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าทำไมจึงต้องมีการแก้ไขแบ่งเขตเลือกตั้งพรรคการเมืองหลายท่านโปรดฟังก่อนนะครับไม่ได้อยู่ดีๆพรรคเพื่อไทยอยากจะเสนอและไม่ได้อยู่ดีๆคืนนี้อยากจะฝันดีและพรุ่งนี้จะมาประกาศว่าจะแก้ไขแบบไหนอย่างไรท่านประธานที่เคารพครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเริ่มออกพิษมาตั้งแต่ปี หกสิบสอง ในการเลือกตั้งครับเลือกตั้งมาพรรคเพื่อไทยชนะมีคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งแต่ปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้ครับพรรคพลังประชารัฐไปรวบรวมเสียงและก็บอกว่าพรรคฉันมีคะแนนมากกว่าแล้วก็ตั้งเป็นรัฐบาลสุดท้ายสมาชิกวุฒิสภาก็โหวตท่านบอกมาตามรัฐธรรมนูญทำตามรัฐธรรมนูญก็เป็นสิทธิของท่านครับแต่ที่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเกิดย้อนความกลับไปนะครับเป้าประสงค์ของการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งอาจารย์หลายคนก็พูดชัดเจนครับว่าเขาอยากอยู่ยาวแต่ผมอยากจะบอกว่ามันดีตรงไหนครับการแบ่งเขตเลือกตั้งถ้าบัตรใบเดียวเหมือนปี หกสิบ ที่เราเลือกตั้งกันมาคนชอบจิรายุไม่ชอบพรรคคนชอบพรรคไม่ชอบจิรายุทำไงฮะก็ต้องเลือกจิรายุอย่างเดียวซึ่งบางคนก็อาจจะชอบจิรายุแต่ชอบนโยบายพรรคการเมืองอื่นหรือชอบพรรคการเมืองจิรายุแต่ไม่ชอบจิรายุก็มีโอกาสเป็นไปได้ท่านประธานครับเราไปปิดกั้นเสรีภาพของพี่น้องประชาชนด้วยบัตรใบเดียวครับและที่ผ่านมาเจออะไรท่านประธานครับบัตรเขย่งบ้างละสสปัดเศษบ้างละซึ่งผมไม่ว่าพรรคเล็กนะครับท่านมาตามรัฐธรรมนูญแต่ว่ารัฐธรรมนูญนี้มันชอบด้วยกฎหมายสากลโลกหรือไม่ครับวิธีคิดของพวกท่านคืออะไรครับทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่จะสกัดกั้นพรรคเพื่อไทยตอนแรกอาจารย์บวรศักดิ์ขออภัยที่เอ่ยนามครับท่านก็ร่างมามันอาจจะยังไม่โดนใจแล้วเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะกลับมาสุดท้ายก็ได้คำวลีดังว่าเขาอยากอยู่ยาวครับผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขเป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็มีแบบพรรคนี่นะครับพูดง่ายๆคือพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาเนี่ยท่านเข้าไปคูหาท่านกาได้เบอร์เดียวเนี่ยต่อไปนี้จะมีสองใบมันดียังไงครับหลายท่านบอกโอ้ยเดี๋ยวมันจะได้เปรียบพรรคใหญ่เอาแล้วไม่คิดบ้างเหรอครับถ้าแก้ไปแล้วพรรคพลังประชารัฐได้ถล่มทลายเพื่อไทยก็ตกที่นั่งลำบากเหมือนกันนะครับแล้วไม่คิดเหรอครับว่าในอนาคตพรรคเล็กก็มีโอกาสทำนโยบายแบบนี้ได้ผมยกตัวอย่างและพี่พี่เพื่อนสมาชิกพรรคเล็กท่านลองฟังดูนะครับในการเลือกตั้งปีห้าสี่ท่านประธานที่เคารพครับท่านจำพรรคนี้ชื่อนี้ได้ไหมครับชื่อพรรคกมลวิศิษฎ์อะท่านชูวิทย์นี่แหละท่านชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตั้งชื่อพรรครักประเทศไทยพรรคใหญ่เหรอครับใช้รัฐธรรมนูญแบบบัตรเดียวเหรอครับใช้สองใบครับเหมือนกันครับเลือกคนเลือกพรรคปรากฏว่าขอไปที่เอ่ยนามท่านชูวิทย์นะครับไม่เสียหายท่านทำนโยบายอย่างดี และท่านส่งเขตเนี่ยน้อยมากเลยครับพูดง่ายๆคือแทบจะไม่ส่งเลยว่างั้นเถอะและก็รณรงค์เลยครับว่าให้เลือกตั้งพรรครักประเทศไทยสุดท้ายท่านประธานที่เคารพครับในสภาเก่าผมจำได้นะฮะเจอท่านชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เข้ามานั่งเป็นสสครับและได้ไปสี่เก้าอี้ท่านประธานครับผมถึงบอกว่าเรายังไม่ทันนอนอย่าเพิ่งตั้งใจว่าจะฝันร้ายคืนนี้การแยกบัตรออกไปไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันครับเพราะการเลือกตั้งยังมาไม่ถึงอนาคตพรรคกขคงท่านรณรงค์ไปเลยครับว่าให้เลือกพรรคนี้ท่านเอาบัญชีรายชื่อหนึ่งถึงสิบเข้ามาท่านก็ได้ครับพรรคอีกพรรคหนึ่งเป็นพรรคของภาคอีสานระบุจังหวัดเหมือนเราเคยมีชื่อขออภัยที่เอ่ยนะครับไม่เสียหายพรรคพลังชนนะท่านประธานครับเป็นพรรคการเมืองจังหวัดท่านก็ทำไปสิครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคภาพรวมของทั้งประเทศก็ทำไปครับต่อไปที่ผมอาจจะตั้งพรรคคลองสามวาก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับเอาคนในพื้นที่บ้านผมสองแสนกว่ามาเลือกเพราะฉะนั้นผมจึงบอกครับว่าไม่มีใครได้หรือว่าเสียเพราะเรายังไม่รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไรพรรคการเมืองบางพรรคอาจจะทำนโยบายดีกว่าพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งการเลือกตั้งอีกสองปีข้างหน้าอาจจะแลนสไลด์ถล่มทลายบัญชีรายชื่อท่านอาจจะขึ้นมาถึงห้าสิบก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่เรามองปัจจัยสำคัญท่านประธานครับก็คือว่าเราให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนตรงไหนเราให้สิทธิในการเลือกตั้งกับเขามากขนาดใดและเราเคารพกฎกติกาที่มันทำซ้ำทำใช้ทำใช้ทำซ้ำกันมาเนี่ยแล้วเราได้กลับมาพิสูจน์ว่าของเดิมมันดีกว่าไหมท่านประธานครับเหมือนผมใช้ครีมทาหน้าเลยครับมีคนมาเสนอขายผมบอกว่าเดี๋ยวจะใช้ครีมใหม่แล้วน่าจะดีผมบอกเออน่าสนใจก็ลองใช้ดูครับปรากฏว่าพอลองใช้ไปแล้วหน้ามันฝ้าขึ้นเป็นปืดวิธีการนึงคือเลิกใช้กับสองไปใช้ครีมกันแดดตัวเก่าครับท่านประธานครับไม่มีอะไรซับซ้อนและไม่มีอะไรซ่อนเงื่อนในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา แปดสิบสาม แปดสิบห้า แปดสิบหก เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสอง ครับมันเป็นเพียงแค่เอาความเหมาะสมแล้วพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนกฎกติกานี้เลยนะครับเป็นกฎกติกาที่สสรร่างมาตั้งแต่ปี สี่สิบ ทั้งสิ้นและถูกพิสูจน์ทำซ้ำถ้าเป็นหลักวิชาการแทบจะเป็นทฤษฎีแล้วครับว่านี่คือทฤษฎีของการเลือกตั้งที่ดีที่สุดในประเทศไทยซึ่งที่ผ่านมาผมย้ำนะครับว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ ได้ถูกทำซ้ำและใช้มาแล้ววันนี้ สี่ ปีได้พิสูจน์แล้วครับว่ามันดีหรือไม่ดีตรงไหนจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่าถ้ามีสองใบประชาชนได้ประโยชน์สถานเดียวครับขอบพระคุณท่านประธานครับ